ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับนกเขาใหญ่สว่างแดนดิน วันนี้ก็พาเจ้าลีดาออกมาต่อครับ บ่รู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะครับเอาขึ้นไว้แล้วนะครับ เบิ่งรอเบิ่งครับว่านกป่าเข้ามาหาบ่สิมีนกป่ามาขันใส่บ่ครับ รอลุ้นรอติดตามไปนำกันครับ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องนกเขาใหญ่สว่างแดนดิน ขอบคุณครับ มาแล้วบ่ปากบ่ติงครับบัดนี้ มาเห็นหน้าว่าเนี่ยตื่นบินออกไปจั่งใดบุ เขาบ่บุเอารอลุ้นมึงครับ จับอยู่ไสบุ ผมก็บ่กล้าติงแรงมันอยู่บ่ไกลกันนะ นั่นๆๆเห็นแล้วครับ โอ้มาเห็นพะเนียดคือบินออกจั่งซั้นเนาะ เอารอลุ้นไปนำกันครับ นกป่าบ่ห่าวเป็นจั่งใดบุครับ เข้ามาแล้วมาเห็นนกต่อแล้วบินออกหนีครับ อยู่เทิงก็เรดาร์กำลัง เรียกอยู่ครับ นี่แหละครับ ขาตั้งกล้องบนนี่เนาะครับ บินกลับมาแล้ว โอ้นกแม่เขามาแล้วนกแม่เขาแล้ว ครับนกป่าอยู่ถึงนั่น โอ้นกแม่ลงมาแล้ว บ่แม่นนกแม่นี่วะ คู่ใส่กันโกกๆด้วยครับ มันจะลงมาหานกตัวบ่ ว่าหัวซาหอนนกตัว อุ้ย <laughs> โอ้พูดน่ะ ตีกันก็ฟ้าอยู่พุ่น ใช่ล่ะ พูดน่ะ พุ่น พุ่นน่ะ นกไหลนกป่าตีกันปั้วๆอยู่พุ่นน่ะ บ่มาหัวซาหอนนกตัว พุ่นน่ะ อันตีกัน พุ่นน่ะตีกันอยู่ทั้งต้นพุ่นน่ะตีกันยาวๆอยู่พุ่น น่ะ นั่นๆๆๆตีกันปั้วๆอยู่นั่น ว้ายคือบ่มาหา ทั้งนกตัว โอ้ยเนี่ยใช่กันกูฟ้าอยู่ นกป่าตีกันเฉย สนใจฮอดนกตัว คือว่าล่ะครับช่วงนี้มันกำลังแย่งถิ่นกันเนาะครับ ฝนตกใหม่เนาะฝนตกฝนลงใหม่ช่วงนกรวมฝูงแล้วบัดนี้ มันแยกออกจากฝูงมันสิ แย่งถิ่นกันครับหาถิ่นนี่บัดนี้ตีหาถิ่นครับ ช่วงนี้บ่สนใจดอกเพราะว่าบ่ทันมีถิ่นครับ ที่ทั้งหนึ่ง มีตัวใดมาสนใจบ่ครับ นกป่าตีกันปั้วๆอยู่พุ่นวิดีโอจักหยุดแต่ยามใดบ่ได้เบิ่ง <laughs> โอ้ย กล้องโทรศัพท์บ่ได้เบิ่งครับมันหยุดแต่ยามใดบุ ถ่ายนกป่าตีกันก็บ่ได้ จักมันเห็นบ่เห็นดอกว่าบ่ได้เบิ่ง กล้องวิดีโอมันหยุดไป มันเริ่มต้นใหม่ เอารอลุ้นครับรอลุ้นรอลุ้นไปนำกันว่ามันสิเข้ามาหานกต่อบ่ สิมีตัวเข้าบ่ครับ ไล่ตีกันปัวๆอยู่ ต้นสมสาพุ่น อุ้ยมันลึงพะเนียดคัก นกอยู่นี่ บินมาเห็นนกอันพะเนียดสะเดิดตายออกแล้ว บ่เข้ามาใกล้เลยบัดนี้ บินลงเที่ยวแรกผมว่ามันสิมาเหยียบเดะครับบินลงแล้วสะเดิดออกไปแล้ว บ่เข้ามาใกล้เลยบัดนี้ โอ้นั่นๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาตัว ไว้หลังนี้บินหนีเสยนั่นนะครับป่าน่ะ ครับ ป่า โฟกัสนกต่ออยู่นี่ครับนี่ ป่าอยู่นี่ สรุปเนาะครับนกป่าเข้ามาก็ไม่หัวซานกต่อเนาะครับเข้ามาก็จับตุ้งมงอยู่บ่ติงบ่ติงไปทางใดครับ ก็คือสิมันสิได้จบคลิปไว้หม้องนี้แหละครับ หม้องเพิ่นบ่ติงไปไสนี่แหละครับเป็นชั่วโมงแล้วนั่งอยู่นี่ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อครับ FC ครับ